วงจรจุดระเบิด ของรถโซนิกนะครับเป็น DC เส้นนี้คือสัญญาณ pulser coil ส่วนเส้นนี้ นี่เส้นเขียวนี้ เป็นกาว กาวก็ต่อลงโครงนะครับ ส่วนเส้นนี้คือสายส่งสัญญาณสายสัญญาณ สายสั่งจุดระเบิดไปที่คอย ส่วนเส้นนี้ เป็นสายไฟเลี้ยงกล่องนะครับ เส้นนี้เป็นสายไฟเลี้ยงกล่อง เอามาจ้ำกับเอามาต่อกับแบต 5 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ต่อกับไฟแบต 5 แอมป์ 12 โวลต์ ก็จะได้เป็นวงจรไฟจุดระเบิดโดยใช้แบต 5 แอมป์ 12 โวลต์ ส่วนกาวเอาลงเครื่องนะครับกาวลงโครง